ครับสวัสดีครับอีพีราชาแนลมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้พาย่ามากินหยังก๋วยเตี๋ยวพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า สิพากินก๋วยเตี๋ยวอุ้ย ตกจ่อย ทำความสะอาดก่อนเด้อ สวัสดีครับอีพีราชาแนลมาแล้วครับสวัสดีครับ มากินก๋วยเตี๋ยวกันมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำ เห็นบ่ บ่เห็นฮอดเส้นก๋วยเตี๋ยวบ่สิว่า โอ้ my god นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวอันนั้นนี่อันนี้มันบัง มันบ่ ดูก๋วยเตี๋ยวต้มยำพี่น้องมามามา เห็นว่าก็ได้เฮียจ่อยโตเพิ่น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไปซื้อข้างนอกมาเมื่อกี้นี่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก็ได้บ่ได้ว่ากันได้เนาะ เออมันจังเห็นแต่เนาะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำพี่น้อง เส้นหมี่เส้นหมี่มีขาว ว้าวได้เมเหลือง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ30 บาทเด้อเด้อ ได้หลายหลายเด้ อีนี่ เพิ่มผักเองไงได้หลายหลาย30 บาทเด้อเด้อ เปิด รู้ใจเลยบ่ ได้คลิปเท่าไหร่เนี่ยจะหานาทีบ่เนี่ย เบิ่งพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ30 บาทเลยเนี่ย โอ้ จุใจแห้ง บ่ เห็นบ่ เห็นบ่ ก๋วยเตี๋ยว โอ้มากรอบ ในว่ามันทำอย่างนี้พี่น้อง มันตัวกับส่วนเท่านี้แหละความแพงเบิ่ง มันตัวกับอยู่ตรงจานดอกนะพี่น้อง เห็นบ่ ว่า ข้าวเที่ยงพี่น้องก๋วยเตี๋ยวต้มยำ บู๊ยกินข้าวไม่ยีคิวพร้อมมันเหรอ แซ่บอยู่ ได้หลายพร้อม ซื้อพร้อม30แล้วเฮ็ดแซ่บๆจ้ะ มากินผักใส่ผักเล่าเลยว่าสัตว์ขอผักเล่าใหม่เลย กินบ่หมดดอกพี่น้อง โอ้ บ่แม่น กินหมดอยู่ แต่ว่าถ่ายให้เบิ่งบ่หมดดอก เพราะว่าพื้นที่มีส่ำนี้ ได้จัก 5 นาทีแหละพี่น้อง <laughs> พื้นที่ไม่เต็มเลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำพี่น้อง มา มา มากินข้าว ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกับอีพีเลยล่ะ เอาละพี่น้อง ส่ำนี่ล่ะ ไปแล้วครับ ส่ำนี่แหละครับ บ๊ายบาย